สวัสดีครับพี่ครับ พี่สนใจเป็นตัวไหนครับนี่เป็น Ford Bronco ครับ Raptor ครับ ล้อแม็กเป็นขอบส้มครับผมขอบ 20 เป็นยี่ห้อ Fuel ครับผมเราตัดขอบสีส้มเดิมทีมันมาเป็นสีดำครับนี่เดิมทีมเป็น Raptor V6 ครับก็เป็นบันไดข้างของ Raptor V6 นั่นเองครับผมเป็นอลูมิเนียมครับผม อันนี้เป็นไฟท้ายของ Bronco ครับนำเข้ามาเพื่อมาประยุกต์มา custom ใส่ในตัวกระบะของ Raptor ครับ เหมือนกันครับรูปทรงองค์ประกอบพวกนี้ก็คือเราเป็น custom ใหม่หมดสร้างด้วยมือเป็นงาน handmade ครับ ดูก่อนได้ครับพี่ครับมีให้เลือกหลายแบบ อันนี้เป็นตัว F150 Shelby ครับพี่เป็นตัวแต่งตัวนอกสายเตี้ยอเมริกาครับผม ไฟหน้า v l a n LED ทั้งไฟสูงไฟต่ำไฟ daytime ไฟเลี้ยว LED ทั้งหมดครับ อ๋ออันนี้น้องหมาครับผมเป็น สายพันธุ์โดเบอร์แมนสายพันธุ์อเมริกา ตัวผู้มีเพชรดีกรีครับ อันนี้เป็นไฟ LED ครับผมเป็นไฟเสาเก่งครับเพิ่มแสงสว่างยามค่ำคืนครับเผื่อไฟหน้ามันไม่สว่างไม่พอก็คือใช้ตัวเนี้ยช่วยได้ อันนี้เป็นพื้นหินแกรนิตครับผมก็คือ renovate ไปเมื่อตอนต้นปีนะครับพี่ ก็เดิมทีจะเป็นปูนเปลือยคือเราไม่เอาครับผมก็เลยสั่งช่างเขาว่าปูกระเบื้องดีกว่าสวยกว่า อันนี้เป็นกระจกอลูมิเนียมครับผมเป็น zinc ดำชุบดำบวกกับกระจกใสเขียว เป็นตัวเลื่อนครับผมกระจกมันมีความหนาและน้ำหนัก เราก็ต้อง เปิดรับรถให้มันเข้าออกได้สะดวกสบายครับผม ลมพายุมามันจะมีความแข็งแรง ถ้าเบาเกินไปคือมันจะสามารถล่วงได้ครับ อันตรายครับผม พี่สนใจก็จองคิวไว้ก่อนก็ได้นะพี่นะ จะจองไว้แล้วก็ อันนี้เป็นรองเท้าของช่างครับ ช่างกำลังทำความสะอาดอยู่ข้างในครับพี่อันนี้ไม่เกี่ยวครับพี่ครับ พี่จะจองคิวไว้ก่อนก็ได้นะครับ งานของเรานี่คือทำประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับพี่ add ไลน์หรือจะจองคิวไว้จองไว้ก่อนนะครับพี่พร้อมแล้วก็สะดวกเอารถมาจอดทำเมื่อไหร่ก็ได้นะพี่นะ อันนี้ก็เป็นร้านครับพี่ เราก็ renovate ใหม่ตั้งแต่ต้นปีนี่ก็ครบปีแล้วครับ พี่จะจองคิวไว้ครับพี่เดี๋ยวพี่จะจองไว้พี่ พี่คุยกับผมผ่านไลน์ก็ได้พี่นะ ถ้าพี่สนใจพี่ก็ติดต่อมาใหม่ก็ได้นะพี่นะโอ้พี่ เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยว